พ่อ
ถูกอีหยัง
ถูก 5ใบ
โอ
ถูกอี้หยังพ่อถูกอีหยัง
เออ ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกอัน เพิ่นถือ5เพิ่นถือ8 852น้องชายผมว่าเพิ่น
ห้าใบ
ครับถือ 30ล้านน่ะ
โอ้เลขนี่เอามาจากปู่วัดป่า
โอ้
วัดนั่นล่ะเพิ่นก็ไปยกไหวหั่นน่ะยกมือไหวหั่นน่ะ
น่ะบ่
ครับ
เสียงอันหมอถ้ำเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ เออ
มื้อนะเฮานั่งเอาเลขอยู่ไสก็พ่อ
อยู่กกอกกันน่ะต้นกอกคูน่ะ
ครับผม
ได้เหรียญมาเนาะมื้อนั้นได้
ครับได้เหรียญมาจากวัดป่าทรงธรรมมา
เลขไปละละ จ้า
เพิ่นเอาให้
เป็นพี่ชายของปู่วัดป่า
บาดนี้ เป็นพี่ชายน้องชายไปบวชอยู่หั่น
ในวัดป่า
ไปบวช ครับ มีเดือนตะกี้มีอยู่3องค์บัดเดี๋ยวนี้มาหลายองค์แล้ว
ครับเอ้าพ่อที่พ่อคุยเมื่อกี้อะไรนะ852เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอครับ
วัดนั้น ครับเพิ่นถือวัดนั่นล่ะถือ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอพ่อ
คน ใน ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างไหม
อืม
ถูก
โอ้เขาถูกกี่ใบพ่อ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้าบ่ลง
ไม่เปิดเผยเนาะ
บ่เปิดเผย
ถูกกี่ใบ
โอ้
ไปนำกัน
ครับ
เป็นพ่อเป็นพี่ชายปู่
มีพระ เพิ่นว่าเพิ่นม่นพาไปเก้ารูปม่นไปหมดวัดน่ะ
อืม
เพิ่นถวายเงินหลายอยู่อันถวายเงินให้พระ
แต่ว่าวัดนั่นน่ะศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้หนูไปน่ะมีแต่รูปปั้น
ครับ
พญานาครูป
ป้า
น้อง
ปั้นเทพ
รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบเลยเหรอครับพ่อ
ครับน้องชายมื้อนั้นหลานผมไปก็ไปทานเงินให้เพิ่นอยู่12,000โอ้ 10,200แต่ว่ามันถูกใจมันบ่บอกเขาแต่ว่าเขาไปอีกว่านนี่
ครับ ครับอื
<laughs> เขาไปว่านเขาไปจำศีลอยู่เพิ่นล่ะ
ม ครับ
เขาได้เลขไปเข้าไปอีกนั่น
ผมก็บ่ทันโทรไปถามอยู่ แต่
โทษถามมึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้มาล่ะ
บัดนี้ก็เลย เขาก็เลยว่า ไปนำบ่โอ้ยลุงบ่ได้ไปดอกเนาะไปเอามาโลดเนาะ
ครับ
อันนี้มื้อนั้นผมไป เขาก็สายเบิ่งแล้วเขาว่า คุณลุงไปเฮ็ดนั่นกับพระเจ้านั่นได้957 ให้หนูเบิ่งอยู่บัดนี้
ครับ
เขาก็เลยว่าเอ้าเจ้ามาเฮ็ดนี่ดูว่าซั่นก็เลยไปเฮ็ด นี่มันเลยเป็น958
อ๋อพ่อไปทำพิธีที่วัดนั่นได้ 958
บ่ เพิ่นวัดเพิ่นไปทำอยู่บ้านไหมบ่แม่นเมียบ้าน
โอ้ครับผม ได้958เหรอครับ
958เลขล่าง40มา
ล่าง 40
<laughs> เออ โอ
หลัง้จากที่เราทำที่นี่คือ957
957ทำนี่
ขึ้นแต้มหนึ่งเหรอครับพ่อ
ครับเลยไปทำอยู่บ้านเหมือนเมียบ้าน
โอ
ก็เลยสั่งน้องไว้นะบอกว่าหันเพิ่นมาหันบ่เฮ็ดได้ก็บอกเพิ่นได้เด้อเนาะ
้
ตัวใดก็อันขึ้นแต้มหนึ่ง
958กับ40เลขล่าง
958กับ 40
ครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดอยู่นี่ได้957
กับอะไรฮะ
กับ35
กับ35
ครับ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เฮ็ดอยู่นี่ ครับ
อืม
เฮ็ดอยู่นี่
ครับ เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้คักคักวัดนี้
ลานอุปกรณ์ก่อสร้าง
ครับ
ถูกวัดป่า
วัดป่าปู่วัดป่านะครับ
วัดป่าดงยาง
อื
เนี่ยเขาสิไปเขาวิบุลักกันวะ
ม
อยู่ขวามือเขาไป
ก็คือว่าพ่อเป็นพี่ชายของปู่
ครับพี่ชายของเพิ่นไปบวชที่หั่น
โอ
ครับ
้
เพิ่นก็ว่า
ครับ
เจ้ามักของมื้อนี้เจ้าก็ไปหาไหว้เอาโลดไป
ครับ
เอออันบัดนี้คือไผมีเหรียญเก่า กะ
เหรียญแบบใดครับ
หมายถึงว่าผู้ใดเขามีเหรียญเก่าเหรียญโบราณหรือว่ามีของดีมาเอาเลขติดต่อพ่อได้เนาะ
ได้ครับ มา
ค่ะ
ผมสิพามาเฮ็ดเบิ่ง
อืม
เหรียญนี่
โทรมาทางช่องเด้อสิถามพ่อให้ว่าเฮ็ดได้บ่
ครับ เหรียญนี่ทั้ง
ทำเหรียญอะไรบ้างพ่อ
ดีหรือพระร่วงนะครับพระร่วงล่างปืนไหม
อืม
เป็นกลางขานี่เป็นร่วงอยู่กลางนี่
เออ
นี่
เอ้า
ร่วงอยู่กลาง
แม่ชีเพิ่งให้ผมมาเลยนี่
เออ
พระร่วง
เอามาให้ดูสิ
เอามาเบิ่งดู
ดูดิ
เอาเลขได้ไหมนี่
ครับ ครับ
เอออยู่กับแม่ชีเนี่ย30-40 ปีแล้ว
ครับ
คือ
อืม
ห้วยบุญวาสนาสิเห็นตัวนี่
เออ
อยู่วัดป่านี่คือถูกมา รางวัลที่หนึ่งหาใบ
แม่นปะพ่อใช่พระร่วงไหมนี่
ครับ
เอาพ่อเฮ็ดเอา
นี่ครับ
พระร่วงล้างปืนไหมนี่
งวดนี้
แม่นแล้วครับนี่
โอ้
พระร่วง
พอดีเท่าล่ะ
เออ
โอ
โอ้
้
โอปอได้ของดีตัวนี้
อืม
นั่นน่ะ
นี่บ่พระร่วง
ครับ
ครับ
เป็นตาเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้งวดหน้าเฮามาต่อกัน
งวดหน้าเรามาต่อกันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับงวดหน้ามาเฮ็ด
โอ
เอางวดนี้
้
ได้ของดีมาหมาดมาด
ผ่านไปกัน ครับ
แม่ชีให้มาเมื่อวานครับผม
นี่
นี่ครับ
ได้ของดีมาพอดี
ครับผม
นี่แหละครับ
พระหลวงล้านผืนหยังน่ะ
อยู่กับแม่ชี 30-40 ปีเลย
ติ เราได้มา
ครับ
เออได้มาพอดีเมื่อวาน
ได้มาใหม่ติ
ตอนนั้นหน้ายูน้องป้าเรียบ
แม่น
ครับ
ว่าสิเอาไม้ผมเฮ็ด บาดนี้ลูกชายเราติดทหาร
อืม
เราเลยเอาไปไว้นี่เอาไว้ตอจังซี่
ครับ
เลยเอามีดฟันเบิ่ง ฟงหนีหายไปเลย
เนี่ย
อื
พระร่วง
คือพระล่วงบ่
ม
ตอน
อ้ายได้มาว่าน
บ่แม่นอันนี้เพิ่นเอามา
ติโอ้โอ้
ว่าสิเอามาให้ผมเฮ็ดเลขแล้วบาดนี้เลยเอาให้ลูกชายลูกชายมันเป็นทหารว่าก็น่ามาพอมาข่อยร้องเลยว่าซั่น
เอาลงหัวเจ้า
มันเอาวางใส่ตอไม้จังซี่มันเลยเอามีดไปฟัน
อืมเขา
ฟันแล้วเด่นไปหมดเลย
เอาลงมาจะเกิน
ครับ
มี
ก็ได้ตัวเดียวนี้
ดถือกหมองนี่จนไข่
ก็คือว่าเอาเลขแม่นแหละครับพ่ออันนี้
ครับพระหลวงเพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าเอาเลขมันครับ
โอ
พระหลวงลางปืน
ละแม่ฝากใส่แน่ละมาโจมเสียแม่นะมาพี่นะแม่ตากแดดมาบักละแม่บ่นอนแล้ว
้ยเดี๋ยว FC พิมพ์รอไว้นะครับผม FC พิมพ์รอไว้เนาะ
ซุ่มบารมีนะ
เจอแม่ลงโจลงมาแม่ว่าแม่เจ๊จี้
ครับ
ได้หัวแต่ได้มามื้อนี้ติเบ็ด
เมื่อวานครับผมได้มาเมื่อ
เมื่อวาน
อันนี้พระร่วงเด้อพี่น้อง
วาน
อันนั้น
พ่อไปเอาเลขนี่ถือศูนย์สุดนี่ได้หลาย
เออ
พับไปก็ได้พับว่าพี่เออพับ
ปานใดยามไปเอาเลขนี่
ห้วยหัว
ลงมา
ได้หลายปานใดได้หลายยามถือนะ
พับลงมาเอานี้ นี่เอาพับนี่ลงมาเกินนี่
หัวแต่ไปเอาหัวแต่สิเฮ็ดดีครับ
โอ้ยจะมันยากนะแม่นะลูก
ครับ
ผมก็บ่เคยไปเฮ็ด
เราบ่ได้เคยเห็น
อ
จักเที่ย
ไปไว้รถอยู่บืนห้อง
ม
เพราะว่า
ก็ได้
หา
อืม
ลาไปไว้รถ
เจ้าของเหรียญเขาเจ้าบ่มาผู้เจ้าของเหรียญ
ครับ ก็คือว่า
ครับพระเจ้าบ่มามีแต่ผมมาเลยนะตอนนั้นเขาสิสงครามปีพ.ศ.
ครับ
มันจะมาขึ้นเตียง
2548
ครับสรุปก็คือว่า
ครับ
พ่อทำได้
เคยทำอยู่
957นะพ่อเนาะแต่ว่า
ครับ 957เลยไปเฮ็ดบ้านอีกได้เก้า
ได้ 958
ครับเพิ่นไว้ขึ้นแต้มหนึ่งเด้
ให้ขึ้นแต้มหนึ่งเหรอครับพ่อ
เนี่ยละเอาใส่ถุงเฮานี่หมดยังบ่ได้เจาะแม่ได้ไปทิ้ม
เลขล่าง 40 นี่
อืม
นี่ถุงกระยาง
ครับเพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะ
ครับ
อีนางสอนต้อยมามื้อเช้านี่
ผมอันนี้คือสรุปนะพ่อเนาะโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับนี่ผมเฮ็ดตัวนี้
รอบแรกที่เราทำได้คือ957ใช่ไหมครับพ่อ
ตอน ผมไปเฮ็ดอยู่บ้านในตัวนี้
เนี่ยแนวโท
958
กับตัวนี้
นะครับ
มัน
เลขล่าง
อืม
เอาเฮ็ดอยู่นี่ได้ตัวนี้กับตัวนี้
เนี่ยขั้นเนี่ย
ครับ
ครับ
อันนี้เราคือขยายให้ใช่ไหมครับพ่อ
นี่แค่นี่
ครับ
ลาเขาว่า
นี่นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะพ่อเนาะรอบหน้าเราจะทำ เหรียญกันนะครับอันนี้เรา
ครับ
นั่นล่ะขั้นทอง
ก็คือว่า
เอาหลวง
เราทำไปแล้วเนาะ
เห รียญพระหลวงมาเฮ็ด
ครับเหรียญพระ
ลองเบิ่ง
นั่นล่ะอ่านมันตาม
ร่วงเนาะ ครับ
โอ้ไปถามหาก็มีมาแล้วเว้ย
หนังสือ
ใช่อยู่ครับผม
ครับ
จังหวะมาพอดีเลยนะพ่อเนาะ
อะไรเขาบอกมา
ครับ
ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพ่อเตียงนะครับ
ว่า แกก็เลยแม่เลยไม่เห็นเมื่อคืน
งวดที่แล้วคือหลานสาว
บักนาวไงเขียวๆงามๆ
กับน้องสาวก็ถูก852
ยังไง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละ
อืม
คือเป็นคือของเขาบ่
ครับ ก็
ผมเลยไปถวายเงินนำเขาเจ้าน่ะ
ลองดูนะครับ FC ครับผม ครับ
เปิดวัดป่า
ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับพ่อเตียงนะครับสำหรับแนวทางเนาะ
ครับ
ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับลองเบิ่ง
ครับ
เปลี่ยน
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางของพ่อเตียงนะครับผม
ผมเอาส้ม
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับพ่อก็มาบอกนะครับบอกว่ามีเพิ่มคือขึ้นตัวหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้มาเจอกันโดยบังเอิญพอดีก็งงเหมือนกันนะฮะแล้วพ่อก็ถามถึงเหรียญที่แม่ชีให้พอดีนะทางแอดมินก็เพิ่ง ได้เมื่อวานเนาะก็งวดหน้านะครับจะเอาเหรียญนะครับพระร่วงนะครับทำพิธีนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันสำหรับงวดหน้างวดนี้เอาตัวเลขที่เราทำไปก่อนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ